สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า นะครับ นัดแรกระหว่าง manchesterunited นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอฟซี ทเวนเต้ นะครับจากฮอลแลนด์นะครับจะเตะกันในคืนวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนเวลาตีสองนะครับหรือตรงกับเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กันยายนที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วกำลังมองหาทริปดีๆนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกันช่วงปลายปีนะครับต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับเพจไปดูบอลนะครับจัดทัวร์ดูบอลศึกแดงเดือดนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราไปครั้งนี้เนี่ยนะครับจะพาไปรอนักเตะนะครับเราชมนักเตะของลิเวอร์พูลที่หน้าโรงแรมไททานิกด้วยนะครับแล้วก็เที่ยวนะครับสี่เมืองเลยทีเดียวนะครับกับสองประเทศนะครับทัวร์สามสนามนะครับนั่นก็คือเที่ยวอังกฤษและสกอตแลนด์นะครับทัวร์สนามแอนฟิลด์นะครับโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแล้วก็เซนต์เจมส์พาร์คด้วยนะครับสนใจนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ at gotostadiums ได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้าน manchesterunited กันก่อนนะครับแมนยูเนี่ยออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับโหเรียกได้ว่าห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบอย่างมากเลยทีเดียวนะครับโดยการแพ้ไบรตันนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลสองนัดติดต่อกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะก็เก็บสามแต้มมาได้นะครับทำให้เอริกเทนฮากเนี่ยตกอยู่ภายใต้ความกดดันอีกครั้งก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาตินะครับแต่ว่าสองนัดหลังเนี่ยฟอร์มดีนะเออก็มีนะครับชนะทางเซาแธมป์ตันนะครับบุกไปชนะเซาแธมป์ตันเล่นในบ้านชนะบาสลีนะครับในคาราบาวคัพ เจ็ดศูนย์ แล้วก็มีเสมอนัดล่าสุดกับทางคริสตัลพาเลซไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เออแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่นะครับมีสถิติกับทางคริสตัลพาเลซได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในเกมกับคริสตัลพาเลซนะครับมีจังหวะหนึ่งนะครับที่ทางลิซโดมาร์ติเนสนะครับเข้าไปเสียบนะครับเดจิคามาดะนะแต่ก็ทางผู้ตัดสินนะครับก็ไม่ได้แจกใบแดงนะครับเพียงเรียกมาตักเตือนแต่ว่าผู้เล่นของคริสตัลพาเลซนะครับรวมถึงโอลิเวอร์กาสเนอร์นะครับกุนซือของพาเลซเนี่ยมองว่านะครับเข้าบอลน่ากลัวนะครับแล้วก็มีโอกาสทำร้ายผู้นะครับคู่แข่งได้นะครับ ในส่วนของผู้เล่นนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับก่อนเกมเจอกับ เอฟซี ทเวนเต้ ก็จะมีเพียงเรนี่โยโรคนเดียวนะครับที่ต้องพักรักษาตัวนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเดือนธันวาคมจะกลับมาได้นะครับนักเตะคนอื่นก็ทยอยกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาท์ไทเรลมาเลเซียนะครับที่กลับมาซ้อมสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็คาซิมิโร่นะครับที่ดูแล้วแบบแหมเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บในล่าสุดเนี่ยก็ยังสามารถกลับมานะครับกลับมาซ้อมได้ปกติรวมถึงลุคชอกับวิกตอร์ลินเลิฟแล้วกลับมาซ้อมได้เช่นกันนะครับแต่ว่าทั้งสี่คนนะครับที่บอกมาอาจจะนั่งเป็นสำรองหรือว่าอาจจะยังไม่สามารถลงเล่นในนัดนี้นะครับอยากให้พร้อมในช่วงปลายสัปดาห์สักมากกว่านะครับ ไปกันทางฝั่งความพร้อมของทาง เอฟ ซี ทเวนเต้ กันบ้างนะครับ เอฟ ซี ทเวนเต้ เนี่ยต้องผิดหวังอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยตกรอบการแข่งขันนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนะครับแพ้เกมเหย้าให้กับเรดบูลซาบวกแชมป์จากออสเตรียนะครับแล้วก็ทำให้นะครับทางซาบวกเนี่ยเข้าไปเล่นนะครับในศึก ยู ซี แอล นะครับในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าทางทเวนเต้ก็ตกมาเล่นในส่วนของยูโรปาลีกนะครับ ส่วนผลงานในเอเรดิวิซีลีกนะครับลีกฮอลแลนด์เนี่ยนะครับเออในส่วนของ เอฟ ซี ทเวนเต้เนี่ยตอนนี้เก็บได้เพียงห้าแต้มจากสี่นัดนะครับแล้วก็เพิ่งจะมานะครับชนะสองประตูเหนือเฮเรวินเมื่อนะครับวันอังคารที่แล้วนะและนี่คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บุกไปถล่มอเมเรซิตี้ทีมรองบ๊วยของลีกฮอลแลนด์ไป ห้าศูนย์ นะครับจากการทำประตูของเซมสไตล์สองลูกในครึ่งแรกและได้อีกสามลูกจากแซมเลมเมอร์นะครับลิกกี้ฟานวกวิสวินเคิลนะครับแล้วก็ซาร่าเอ็ดดินคนละลูกนะครับก็ถือว่าได้กำลังใจที่ดีนะครับสำหรับ การเจอกับ manchesterunited เนี่ยนะครับก็มีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่สองคนคือมิชาลซาดิเล็กนะครับได้รับบาดเจ็บที่ขาขนาดในการรับใช้ทีมชาติเช็กนะเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทเวนเต้ในฤดูกาลนี้เลยนะครับยูเนสตาฮานะครับกองกลางของทีมนะครับก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับคาดว่าจะกลับมาได้นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับหลังจากขาหักเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ เอฟ ซี ทเวนเต้เนี่ยยิงได้อย่างน้อยหนึ่งประตูในแปดนัดหลังสุดนะครับแล้วก็ทำคลีนชีทได้ในสองนัดหลังสุดด้วยนะครับส่วนแมนยูเนี่ยทำคลีนชีทได้ในสามนัดหลังสุดนะครับโอ้โหเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในฤดูกาลที่แล้วนะครับแมนยูเป็นทีมที่เสียประตูเยอะจริงๆนะครับแล้วก็แมนยูถ้านำก่อนนะครับโอกาสชนะ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับนำก่อนโอกาสชนะเนี่ยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับคือแมนยูเนี่ยเหนือกว่านะเล่นในบ้านด้วยนะครับต้องมาดูว่าทางแมนยูนะครับจะสามารถเก็บชนะในในนัดนี้ได้ไหมนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับในบ้านของแมนยูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ประตูต่อนัดนะครับแล้วก็ เอฟ ซี เวนเต้เวลาเป็นทีมเยือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันที่แมนยูกันก่อนนะครับแมนยูเนี่ยต้องยกให้กับมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าและปีกซ้ายทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบหก ปีนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเทนฮากเนี่ย drop จนสำรองนะครับซึ่งคาดว่าจะเอามาใช้ในนัดนี้นี่แหละนะครับแล้วก็ยิงสองประตูเนี่ยนะที่เจอกับบาสลีย์มาด้วยนะครับในคาราบาวครับนะครับนักวิจารณ์ต่างมองว่าไม่เห็นด้วยนะครับ drop แรดฟอร์ดในนัดที่แล้วนะทั้งที่กำลังยิงได้ดีแล้วก็นะครับเป็นตัวหลักของทีมอยู่ในช่วงหลังถึงแม้ว่าเขาจะนะครับมีจังหวะที่ทำให้ทีมเสียกระบวนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงนะครับการจ่ายน้อยไปหน่อยจ่ายช้าอะไรประมาณแต่สุดท้ายแล้วแรดฟอร์ดก็ยังมีความคมในตำแหน่งกองหน้าอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูว่าในนี้จะทำได้หรือไม่นะครับ เอฟ ซี เวนเต้นะครับเป็นเซมสไตล์กองกลางตัวรุกชาวเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบสอง ปีเป็นดาวรุ่งนะที่นะครับตอนนี้เนี่ยถูกเรียกไปชิมลางใน ทีมชุดใหญ่อยู่บ้างนะครับแต่ต้องมาดูว่านัดนี้จะโชว์ผลงานได้อย่างไรนะครับตอนนี้เป็นคนที่ยิงประตูให้ทีมนี้ได้ที่สุดได้เยอะที่สุดของทีมนะครับลงเล่นในลีกไปหกนัดนะครับมีการทำประตูถึงห้านัดด้วยกันนะครับลงเล่นแปดนัดทุกรายการยิงไปเจ็ดประตูแล้วก็อีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับถือว่าโอ้โหเป็นนักเตะที่นะครับน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันที่ทางแมนยูกันก่อนนะครับก็เรามองว่านัดที่แล้วนะครับทั้งฮอยลูและแรชฟอร์ดคาเซมิโรอูกาเต้ต่างไปตัวสำรองกันหมดเลยนะครับซึ่งทางเทนฮากน่าจะเก็บเอามาใช้ในยูโรปาลีกนี่แหละนะครับและคาดหวังจะเก็บสามแต้มให้ได้ตั้งแต่นัดแรกนะครับ โดยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับอังเดรโอนาน่านะครับกองหลังสี่คนนะครับแบ็คขวาเป็นนุไซมัสราอุยนะครับเซนทรัลสองคนใช้มาเทเดลิกคู่กับเลสโลมาดิเน่นะครับแบ็คซ้ายเป็นดิโกดาโลนะครับ จากแผงเกมรับของแมนยูนะครับชุดนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าสี่จากห้าคนนะครับเคยเป็นลูกทีมของทางเอริก เทนฮากนะครับที่เล่นในลีกฮอลแลนด์มาก่อนนะครับฉะนั้นอันนี้เจอกับทีมจากฮอลแลนด์ด้วยกันน่าจะหวังนะครับเก็บประสบการณ์เดิมๆนะแล้วก็คว้าชัยไปให้ได้นะครับตัวกองกลางสองคนตัวรับนะครับใช้อูกาเต้ยิงคู่กับคาซิมิโร่ที่ได้พักมานะครับตัวรุกสามคนทางขวาใช้อามัดเดียโลนะครับตรงกลางเป็นบรูโน่แฟร์นันด์นะครับทางซ้ายเป็นมาคาร์เรสฟอร์ดและหน้าเป้าลาสมุดฮอยรุนนะครับ ไปกันทางฝั่ง เอฟ ซี ทเวนเต้กันบ้างนะครับต้องบอกว่าสิบเอ็ดตัวจริงที่ทางด้านโจเซฟอุสติงนะครับที่ใช้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสิบเอ็ดตัวจริงที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเป็นระบบนี้แหละใช้ตัวตามนี้เลยนะครับด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับลาสอันเดอร์สตอนนะครับกองหลังสี่คนไปขวาใช้บาร์ตฟันลุสนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นคู่ของมีไฮเยอร์คู่กับแม็กซ์บรันนะครับแบ็กซ้ายเป็นซาร่าเอ็ดดินนะครับที่ยิงหนึ่งประตูในลีกนัดที่แล้วนะครับกราฟสองคนยูริรีเจอร์ยิงคู่กับพรายไอติงนะครับตัวรุกสามคนด้านบนปีกขวาเป็นแดนรอสตรงกลางแซมสไตน์นะครับดาวซัลโวประจำทีมแล้วก็ปีกซ้ายเป็นมิเชลฟานเบอร์เกนนะครับหน้าเป้าแซมเลมเมอร์นะครับกองหน้าที่ซื้อมาจากกลาสโกเรนเจอร์เมื่อต้นฤดูกาลนะครับสองล้านยูโรนะครับทัศนะนัดนี้นะครับมองว่าแมนยูเล่นในบ้านยังไงเอริกเทนฮากต้องเอาอยู่แล้วนะครับคือคงไม่แพ้คาบ้านหรอกนะครับโอกาสเสมอก็มีแต่มองว่าแมนยูน่าจะชนะนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับของเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่าหนึ่งร้อยแมตช์เลยทีเดียวนะครับ